ทั้งหมด อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้อง ว่าท่านเลือกที่จะยังจมอยู่นะ กับปัญหากับความหวาดกลัว กับความสัมพันธ์ที่แตกร้าว หรือท่านตัดสินใจที่จะ รุกหน้าเข้าไป ทุกอย่างอยู่ในมือของท่าน ทุกอย่างอยู่ในการตัดสินใจของท่าน สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกๆท่านนี่ เช้าวันนี้มามีก็จะมา อัดคลิปนะคะ หนุนใจพี่น้อง หัวข้อที่มามีจะแบ่งปัน ธรรมชาติหน่อยนะคะ เสียง เสียงที่เขาทำอะไรข้างโบสถ์อาจจะรบกวนนิดนึงนะคะหัวข้อวันนี้คือ หนี รับรุกในสิ่งที่คุณกลัว เราจะเราจะตอบสนองยังไง ระหว่างที่ มีความกลัวเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะวิ่งหนีไหม เราคอยจะวิ่งหนีไหมคะ หรือเราคอยรับ ฉันอยู่ตรงเนี้ย อะไรจะมาก็มา ฉันอยู่ตรงเนี้ย ฉันไม่หนี ฉัน ฉันไม่ ไม่ลุก แต่ฉันรับ หรือว่าเราจะรุกเข้าไปในสิ่งนั้นที่คุณกลัวนะคะ วันนี้ยกตัวอย่าง ที่ข้อที่หนึ่งก่อน ถ้าเราหนี เราจะต้องหนีตลอดชีวิตของเรา และถ้าเรา ถ้าเราจะต้องแบบ เผชิญ เราก็จะเป็นไงคะ เราจะมี มี มีความรู้สึก ถึงความไม่มั่นใจ ความเจ็บปวด วันนี้มันมีขอ พูดถึง ความสัมพันธ์ นะคะ คุณทำยังไงกับความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด อาจจะเป็นคนในครอบครัว อาจจะเป็นสามีภรรยาก็ได้นะคะ วันนี้ วันนี้เน้นสามีภรรยาด้วยนะ บางคนก็ให้เกียรติกันจนไม่ ไม่กล้าที่จะพูดความรู้สึก อาจจะด้วยนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามนะคะ เราหนีความรู้สึกกลัวเผชิญหน้า กลัวความจริง อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราพูดตรงๆแล้ว มันจะไม่ดี เราเลยเลือกที่จะหลบหนี ถ้าเราหนีเราหนีตลอดชีวิต สักวันเราจะหมดกำลัง นะ ถ้า ถ้าเราต้อง ถ้าเราต้องหนี มันจะเป็นเหมือนกับทางแคบ ลงตลอด นะ เป็นยังไงล่ะ เราก็เหมือนกับจะชนเพดานสักวันหนึ่งนะคะ ในปัญหานั้น ในสิ่งนั้นทุกอย่างนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ที่หนีทางเราจะเล็กลง เล็กลง เนี่ย เราจะ เราจะถึงทางที่ตันในวันหนึ่ง นะ และเราจะไม่มีความสุขตลอดชีวิตเราเลยถ้าพี่น้องเลือกนะคะวิธีการแรก นะในความหวาดกลัวอะไรก็ตามนะคะแต่ถ้าพี่น้องเลือกวิธีรับ พี่น้องก็จะคอย คอยให้ปัญหานั้นมาถึง วันนี้มาไม่พูดถึงความสัมพันธ์ ถ้าเรารู้สึกว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่รุกหน้าในความสัมพันธ์ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าให้เรารุกหน้าในความรักเราคอยรับ คอยรับบางทีก็แอบหลบด้วยนะคะมีทั้งทั้งหนีทั้งทั้งทั้งรับแต่รับแบบ ไม่ได้ไม่ได้มีกำลังถ้าคุณจะรับคุณจะต้องมีกำลังเพียงพอ ถ้าคุณไม่มีกำลังเพียงพอคุณก็จะเจ็บจริงไหมคะ เพราะไม่รู้ว่าวันไหนสิ่งนั้นจะเข้ามา คนคนนั้นจะเข้ามานะงั้นคุณต้องตั้งท่าให้ดีนะแล้วก็เป็นไงคะก็จะตกอยู่ในความหวาดกลัวว่าฉันจะเจอเขาไหมไปงานเนี้ยฉันจะเจอเขาไหมเออเพราะว่าอะไรคะเรามี บางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะผิดกับเขาเขาผิดกับเรามันมีสองอย่างอะค่ะนะเราไม่อยากเจอนะคะเราก็ต้องคอยหวาดระแวงอันนี้คือรับนะไม่ดีพี่น้องที่รักนะคะ เราจะต้องเป็นฝ่ายรุกเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะรุกเข้าไปในความสัมพันธ์ไม่ขออ่านพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง จงขจัดความขมขื่นทั้งสิ้นความเกรี้ยวกราดและความโกรธแค้นการทะเลาะและการใส่ร้ายป้ายสีพร้อมทั้งการมุ่งร้ายทุกรูปแบบจงเมตตาและสงสารเห็นใจกันและกันให้อภัยต่อกันเหมือนที่พระเจ้าทรงให้อภัยแก่ท่าน เอเมน ไม่งั้นนะสิ่งนี้จะไม่ถูกขจัดออกไปถ้าพี่น้องยังหนีอยู่นะคะความรู้สึกภายในความโกรธความขมขื่นใจนะเหตุการณ์ที่เคยทะเลาะเบาะแว้งต่างๆนะคะมันยังคงอยู่ในความรู้สึกของเราข้อที่สามสิบสองจึงบอกว่าให้เรามีหัวใจเมตตาสงสารเห็นใจกันให้อภัยกัน เราจะต้องเปิดโอกาสของการให้อภัยเปิดโอกาสที่เราจะมีโอกาสได้พูดคุยและให้อภัย จริงๆรู้ไหมคะหลายๆครั้งเราหลบเลี่ยง พอเรามาคุยกันจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยแต่พอเราได้พูดคุยกันจริงๆกับการเป็นบางเรื่องราวของเราโอ้บางเรื่องราวเป็นการเข้าใจผิดบางเรื่องราวเราไม่รู้ว่าอีกคนเจอสิ่งนั้นเนอะแล้วพอมีการมาพูดคุยกันเรารุกเข้าไปในความสัมพันธ์เราไปพบเขาเรามีโอกาสเราสร้างสถานการณ์ได้นะคะนัดทานข้าวไปเยี่ยมนู่นนี่นั่นนะคะ เราสร้างสถานการณ์ที่เราจะเป็น ฝ่ายรุกเข้าไปนะคะ และผู้ที่จะมีเสรีภาพและ ได้รับพระพรอย่างเต็มล้นคือตัวท่านเอง การให้อภัย เป็นพระพรของท่าน พระพรของท่านจะไม่ถูกขัดขวางพระพรของท่านจะถูกเทลงมาอย่างเต็มล้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่หลบ ความสัมพันธ์ที่เราพยายามจะหลบ มันจะไม่สามารถ ทำให้เกิดผลดีทั้งตัวท่านและก็อีกฝ่าย ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าให้เราเป็นผู้รุก เป็นผู้รุก รุกออกไปนะคะ ถ้าพี่น้องออกไป มันจะมี มันจะมีการตอบสนองสองแบบ เขาก็อาจจะ โอ้ ดีจังเลยนะ เรา เอ่อ เขาอาจจะบอกกับพี่น้องว่ารอคอยเวลานี้มันนานแล้ว หลายปีแล้วนะคะ หรืออาจจะเกลี้ยกล่อมแต่พี่น้องที่รัก แม้เขาจะตอบสนองหรือปฏิเสธพี่น้อง แต่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า พี่น้อง ได้เป็นไทยได้เสรีภาพและได้พระองค์ เอเมน ได้พระองค์ เพราะพระองค์จะอยู่ผู้ที่เต็มล้นด้วยความรัก ถ้าไม่รักพี่น้อง ก็ไม่ได้นับว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ให้เรารักพี่น้องนั่นแหละเรารักพระเจ้า ท่านจะได้พระเจ้า และเมื่อได้พระเจ้า ท่านจะมีกำลัง ท่านจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นไหมคะ เมื่อเรารุกเข้าไปในความสัมพันธ์ ปัญหานั้นถูกจัดการแล้ว เราทำในส่วนของเราแล้ว เอเมนไหมคะ เราไม่ได้ติดค้างอะไรแล้วนะคะ เราพูดแล้ว ถ้าเราผิดเราขอโทษแล้ว นะคะ ถ้าเขาผิดกับเรา เราไปเราบอกเราให้อภัย เราไม่คิดอะไร เรารู้สึกดี เราอยากจะมาเป็นกำลังใจให้ เอเมนไหมคะ ดังนั้นไม่ต้องคอยคนนั้น ที่จะเข้ามา แต่เราเข้าไป อย่าคอยการปรากฏตัวของเขา เพราะว่าถ้าเรามัวแต่คอย หรือเราจะเป็นคอยรับอยู่เนี่ย ตัวเรายังคงถูกพันธนาการต่อไปนะ และก็ยังไงคะ รากบาดแผลก็ลึกลึกขึ้น ถอนออกยากขึ้น ไม่ดี ไม่ดีกับเราเลยนะ ปัญหา ต่างๆที่เราเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความ ความสัมพันธ์ การงาน หรือความรู้สึกหวาดกลัวทุกอย่าง จะถูกแก้ไขในช่วงเวลาที่เราตัดสินใจรุกเข้าไป จัดการกับสิ่งนั้น เอเมน นะ เหมือนที่มันไม่ได้บอก ถ้าเราเรามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ โอ้ เราก็ไปพูดคุย บางเรื่องราวได้มีการเคลียร์ บาง บางทีเราเข้าใจผิดกันมาเป็นสิบปีแล้ว นะ พอเราไปพูดคุย โอ้มาหลอกเรามาเป็นสิบปี เราไปพูดคุย เราได้พบความจริงนะคะ และเมื่อเราเป็นผู้รุกหน้าเข้าไป ในสิ่งนั้นนะคะ ความสามารถในการจัดการในเรื่องนั้นๆเพิ่มพูนขึ้นเอเมน คุณจะแข็งแกร่งขึ้นคุณจะแข็งแกร่งขึ้นคุณจะเติบโตขึ้นทั้งหมด อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทั้งหมดอยู่ในการตัดสินใจของท่านว่าท่านเลือกที่จะยังจมอยู่นะกับปัญหากับความหวาดกลัวกับความสัมพันธ์ที่แตกร้าว หรือท่านตัดสินใจที่จะ รุกหน้าเข้าไปทุกอย่างอยู่ในมือของท่านทุกอย่างอยู่ในการตัดสินใจของท่านนะคะอย่ามัวหลบเลี่ยงมันไม่จบยืดเยื้อเจ็บปวดนานนะ อย่าปล่อยให้นานเกินไปนะสามีภรรยาบางคู่เจ็บปวดจน นอนไม่คุยกัน นอนเอามือก่ายหน้าผากนอนหันหลังให้กันนะคะ ฟังเสียงนาฬิกาแล้วก็โดดเดี่ยวทั้งที่นอนเตียงเดียวกันอย่าปล่อยให้เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะอะไรเพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะอยู่ในตำแหน่งของการหลบ ไม่อยากเผชิญหน้า แต่มันไม่ได้แก้ปัญหานะคะ คุยกันไม่รู้เรื่องไม่มีใครยอมใครก่อนในความสัมพันธ์ไม่มีใครยอมที่จะให้อภัยก่อนนะคะ อย่าปล่อยไว้นานอย่าปล่อย ให้ความหวาดกลัวในเรื่องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์การงาน หรือปัญหาอะไรก็ตามนะคะที่ที่มันยังกองพะเนินอยู่นะคะในมิติฝ่ายวิญญาณนะหรืองานจริงๆนะต้องจัดการต้องเข้าไปจัดการนะคะ เข้าไปจัดการแล้วท่านจะแข็งแรงขึ้น ท่านจะ ช่ำชองขึ้น ถ้าถ้าถ้าเป็นปัญหาของความสัมพันธ์ก็คือเมื่อท่านมีชัยชนะ กับอีกหนึ่งคนอีกหลายๆคนก็ท่านก็จะมีชัยชนะนะคะวันนี้ขออ่านพระพระวจนะอีกข้อนะคะ เอเฟซัสบทที่สี่ ยี่สิบเก้า สามสิบอย่าหลุดปากเอ่ยสิ่งที่ไม่สมควรแต่จงกล่าววาจาอันเป็นประโยชน์เพื่อเสริมสร้างผู้อื่นขึ้นตามความจำเป็นของเขาจะได้เป็นผลดีแก่ผู้ฟังและอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย โดยพระวิญญาณนี้ท่านได้รับการประทับตราแล้วสำหรับวันแห่งการ ทรงไถ่ให้รอดเอเมน เนี่ยพี่น้องเวลาที่เราหลบอยู่ เรา เมื่อเราเจ็บปวดอยู่ข้างในหรือเราไม่เข้าใจในสิ่งสิ่งนั้น บางครั้งเราจะหลุดพูดบางอย่าง ที่ทำให้ปัญหานั้นน่ะมันมากขึ้นงั้นต้องระมัดระวังนะคะที่เรานั้นจะ ไม่พูดในบางสิ่งบางอย่างที่มันมันเป็นสิ่งลบและทำลายความสัมพันธ์หรือทำให้สิ่งสิ่งนั้นนะย้อนกลับมาหาตัวท่านนะคะวันนี้มันไม่ใช่จบคลิปคลิป ในเรื่องในหัวข้อหนีรับรุกในสิ่งที่คุณกลัวเพียงเท่านี้พระเจ้าอวยพรค่ะ